สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยอ้าวยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม ในตอนเย็นๆของวันที่เท่าไหร่ละ ยี่สิบเจ็ดเมษายนสองห้าหกห้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหนึ่งอ้าวได้ สองนะเลยอีกห้าหกเจ็ดวันนะหวยออกแน่ๆนะครับผม อ่า จะออกตัวไหนตอนนี้เลขอั้นเลขดังเลขกันมากันแล้วนะเพียบนะ ตัวไหนดังตัวไหนเด็ดหาลอตเตอรี่ไม่เจอตัวไหน ก็พอจะรู้กันแล้วนะครับผม อ่ะวันนี้ก็มาเจอกัน ก็จะให้คลิป ย้อนหลัง คลิปที่ เคยเสนอไปแล้วแหละแต่ว่าจะทำให้ดูนะ เอฟ ซี บอกว่า แนมไม่ทันแนมไม่ทันทำให้ดูหน่อยนะ คือคลิป ทิศหกมีนะ ทิศสีมา อ่าวันนี้เอาทิศหกมีให้ดูนะ ทิศหกมีมีแปดตัวนะแกทำแปดตัว ปกติแกทำสี่ตัวแกไปคิดค้นเพิ่มเติมได้อีก สี่ตัวเป็นแปดนะ หลวงพ่อ พระมหาง่าย เป็นอาจารย์ของแกนะสอนให้ อ่ะตามดูตัวเลขเลยนะครับผมทำแบบไหนนะ ตามดูตามชมกันเลยนะฮะ เลขทิศสีมาอ่าเขียนไว้ก่อนนะ เอาแปดชุดลงไปด้วยนะสองพอคอ หกหก ทวนให้ดูหนึ่งงวดนะฮะ ทวนให้ดูหนึ่งงวด ศูนย์แปดเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด กับเก้าเก้าอ่าแกทำแบบไหนเรามาดูกันนะฮะ จะไม่ให้ จะไม่ให้บังนะ จะเอียงเอียง ไม่ให้บังนะอ่าจะเขียนไปก็ไม่ให้บัง แกหลักเกณฑ์นี้แหละตั้งนะฮะเจ็ดมาตั้งอ่า แกก็เขียนไว้เลยนะเจ็ดแปด เก้าศูนย์เอาพอแล้วพอแล้ว ต่อไปผมจะใช้สีแดงเขียนนะเพื่อไม่ให้ท่านสับสนนะ จะได้รู้ว่าเลขตัวไหนเขียนเขียนเลขตัวไหนเขียนก่อนเขียนหลัง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สอง สามสี่ อ่าแกได้ สี่ห้องแล้วนะไอ้สี่สี่ตัวแล้วนะต่อไป อีกสี่ตัวแกก็เขียนต่อได้นะ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่อ่ะต่อไป เขียนเลขห้านะห้า หก เจ็ด แปด เก้าศูนย์หนึ่ง สอง ได้เลขกี่ชุดครับผม ได้เลขแปดชุด ท่านมหาบอกว่าเอาเลขวิ่งมาจับนะ เลขวิ่งท่านมหาก็คือเอาหลักเจ็ดนี่แหละตั้งนะเจ็ดแปดเก้านะ ศูนย์หนึ่งสองนะตรงนี้นะศูนย์หนึ่งสอง ตรงนี้สามสี่ห้า เลขท่านมหาตัวนี้นะ ศูนย์หนึ่งสองนี่เป็นตัววิ่งนะนี่ครอบวิ่งตัวนี้ ตัวที่มาก็คือศูนย์กับหนึ่งนั่นเองตัววิ่งนะ อ้าวศูนย์กับหนึ่งมีตัวไหนบ้างครับห้องนี้มีเจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์ เจ็ดหนึ่งศูนย์สี่ อ้าวห้องนี้มีศูนย์หกกับหนึ่งเจ็ด ปรากฏว่าเลขมันเข้าทั้งบนทั้งล่างครับผม อันนี้ก็ไม่เป็นการบังเอิญหรอกฮะ มาหาเก่งนะฮะ มาเข้าหนึ่งเจ็ดล่าง เข้าศูนย์หกบน อ่าเรามาตามงวดนี้ดูนะเลขมหาจะแม่นไหม เลขทิศสีมากับเลขท่านมหาจะแม่นไหมนะเก้าแปดสี่เก้าศูนย์หก เจ็ดหนึ่ง เอาหลักหกนี้แล้วมาตั้ง ปึ๊บนั่น หก เจ็ด แปด เก้าอ่าเอาสีแดงเขียน จะให้รู้ว่ามัน มันตัวไหนมาก่อนมาหลังนะสีแดงสีแดง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อ่า อีกแปดตัวที่เหลือนะ สี่ตรงนี้ไปเลยนะสามศูนย์หนึ่งสองสามสี่ตรงนี้เลย สี่ห้า หกเจ็ด อ่ะใส่สีแดง แปด สี่ห้าหกเจ็ดนะเอาแปด เก้าศูนย์หนึ่ง อ่าเราจะเอาเลขวิ่งมาใส่นะวิ่งวิ่งวิ่งวอวิ่ง ขีดเส้นให้เรียบร้อยก่อนนะ วิ่งตัวไหนเขียนไปลองดูหกนะ หกไปสามตัวนะหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ อ่าตัววิ่งนะวอวอวิ่ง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 ตัวไหนวิ่งตัวไหน วิ่งตัวนี้ครับ อ่าวอเขียนวอใส่ตรงนี้ก็แล้วกันนะวิ่ง เก้าศูนย์หนึ่งนะ นี่หลักเก้าตรงนี้ศูนย์ตรงนี้หนึ่งตรงนี้ เก้าตรงนี้ ศูนย์ตรงนี้หนึ่งตรงนี้ ได้กี่ตัวครับผม อ่าเขียนด้วยหมวกน้ำเงินนะ ถ้าหลักเก้ามานะห้องนี้มีเก้าสาม ถ้าหลักศูนย์มานะห้องนี้มีหกศูนย์ ถ้าหลักหนึ่งมาห้องนี้มีหนึ่งเจ็ดนะ เอาหรือเปล่าหนึ่งเจ็ดห้องนี้มาเก้าห้านะหลักเก้านี่เก้าห้าเห็นไหม ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ห้องไหนละห้องนี้เก้าห้า ถ้าเก้ามาห้องนี้มาเท่าไหร่มาศูนย์หก แม่ มาสี่ตัวนะ เก้า ศูนย์ เก้าสามหกศูนย์ เก้าห้าศูนย์หก มีอีกตัวคือหนึ่งนะหนึ่งผมไม่ได้เขียนลง มีเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะผมจะเขียนลงตรงนี้นะ ตรงนี้ก็แล้วกันนะเจ็ดหนึ่ง อ่าหนึ่งเจ็ดนะฝั่งนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งเจ็ดเอากลับกันนะ เหมือนเหมือนงวดนี้สองแปดกับแปดสองนะนี่นี่เห็นไหม ที่ไม่ได้เขียนลงเอาลงให้หมดเลย นี่นะสองแปดกับแปดสอง หมดเวลาพอดีครับผม อ่ะแคปหน้าจอกันเอาไว้นะ ทำสองงวดเพื่อให้ท่านได้เปรียบเทียบดูกันนะ อ่ะเราจะปิด ส่วนที่ลกหูลกตาออกไป งวดที่แล้ว เหลือไว้เฉพาะงวดนี้นะงวดสองพคหกหก ได้ตัวเลขเก้าสามหกศูนย์เก้าห้าศูนย์หก เพราะว่าเลขวิ่งเก้าศูนย์หนึ่ง วิ่งตรงนี้นะเลขวิ่งท่านมหานะ มหาสอนให้ลูกศิษย์ ทิศศรีมาบอกว่าเลขวิ่งไปจับ เก้าสามหกศูนย์เก้าห้าศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดมันเลขตัวเดิมนะ หนึ่งเจ็ดก็ตัวเดิมไอ้เจ็ดหนึ่งก็ตัวเดิมศูนย์หกก็ตัวเดิมไอ้กลับเฉยๆตัวเลขที่สำคัญมีเก้าสามกับเก้าห้าอ่ะตัวไหนจะมา อ่าไม่ได้ชี้เป้าวงกลมให้นะครับ สังเกตดูเอาเอง ว่าเลขจะมาตามนี้ไหมนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตามเลข ทิศหกมีให้อีกทีหนึ่ง ทิศหกมีก็มีวิธีทำของแกอีกนั่นแหละนะ จะเข้าอีกหรือเปล่านะครับผม อ่ะแคปหน้าจอไว้นะครับผม เอาไว้จับ ลอตเตอรี่สองตัวบนกันดูนะ ใครที่ไม่มีตัวเลขในใจก็ ลองเอากลุ่มนี้ไปทำดูนะ เก้าสามเก้าห้าหกศูนย์ศูนย์หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ตัวเดิมก็อาจจะมาได้นะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งไม่แน่ แต่ถ้าผมแล้วก็ชอบตัวใหม่นั่นแหละเก้าสามเก้าห้าไปโน่น นะครับผม อ่ะหามลาพาจากกันเท่านี้นะครับหมดเวลาแล้วสิบเอ็ดนาที เดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้ขี้โม้ไม่ได้โม้นะไปตามสูตรของมัน สูตรมันเดินดีมันก็เข้า ถ้ามันหลีกหนีสูตรมันก็ไปห่างๆไม่เข้าเหมือนกันแหละ นะครับผม อ่ะหามลาพาจากกันเท่านี้นะครับมืดค่ำแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว